สวัสดีค่ะสาวกแข้งเทพแบงค็อกแฟนคลับสัปดาห์นี้นะคะใหม่ก็ยังพาคุณผู้ชมมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของทีมนักเตะแข้งเทพกันค่ะว่าพวกเขาจะมีความพร้อมแค่ไหนสำหรับเกมสำคัญในค่ำคืนนี้นั่นก็คือการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมศรีสะเกษซึ่งจะเป็นการใช้สนามครั้งแรกของพวกเขาด้วยเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าพวกเขามีความมั่นใจแค่ไหนกับเกมนัดสำคัญนี้ค่ะ ช่วงสัปดาห์ก่อนเกมค่ำคืนนี้รุยเบนโตและทีมสตาฟโค้ชต่างเข้มงวดวางโปรแกรมเสริมแท็กติกที่หลากหลายโดยเฉพาะเกมรุกที่เหล่าแข้งเทพยังไม่สามารถทำได้อย่างเฉียบคม บทเรียนในเกมที่ผ่านมาทำให้เหล่านักเตะแข้งเทพมองเห็นจุดบอดของทีมและนำมาแก้ไขโดยเร็วค่ะเพื่อให้ทีมมีความพร้อมที่สุดกับเกมที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับศรีสะเกษในค่ำคืนวันนี้ และก็จำเป็นอย่างมากที่จะต้องเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ให้ได้เพราะถือเป็นเกมนัดแรกของฤดูกาล 2014 ที่จะต้องเล่นในสนามเหย้าไทยญี่ปุ่นเล่นต่อหน้าคณะผู้บริหารสปอนเซอร์และเล่นต่อความศรัทธาของสาวกแข้งเทพ เทียโกเรอัลผู้ช่วยผู้ฝึกสอนบอกว่าตอนนี้ทีมได้มีการเสริมแท็กติกที่หลากหลายในเรื่องของผู้เล่นแม้จะมีบางคนที่มีอาการบาดเจ็บอยู่บ้างแต่ก็จะไม่ส่งผลกระทบเพราะว่าทีมก็มีนักเตะหน้าใหม่อย่างไพฑูรย์นนทดีปีกซ้ายทีมชาติไทยที่มาจากเพื่อนตำรวจและคาลิฟาซิเซ่มิดฟิลด์ตัวรับจากดาร์บี้เคาน์ตี้สโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เตรียมจะส่งลงโชว์ฝีเท้าในเกมค่ำคืนวันนี้ด้วยเพราะมั่นใจว่าแบงค็อกยูไนเต็ดจะประเดิมเก็บชัยชนะในบ้านนัดนี้ได้แน่นอน
Yeah, we'll see. We're training for choose the best players to play the next game. We have some injured, but I think for the next game, only play injured is Kim, and the other one we'll see if we can recover until Saturday. We have confidence in our work. We confidence in our players. And if we stay close and we stay only one, like a team, I think we can win the next game. And
ทางด้านนักเตะแข้งเทพก็ยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมค่ะแม้ว่าจะผิดหวังไปไม่น้อยกับเกมในนัดที่ผ่านมาซึ่งการเล่นในบ้านนัดแรกนัดนี้มั่นใจว่าทีมจะทำผลงานได้ดีเก็บชัยชนะนัดแรกเพื่อแฟนบอลให้ได้
ก็ต้องลืมอดีตแล้วก็ มุ่งสู่ หนทางของเราต่อไปที่จะมี3แต้มแรก ให้ได้เร็วๆคือไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านถึงแม้เราจะเตะในบ้านเราก็ศรีสะเกษก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งที่เราจะประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้
มั่นใจครับว่าเราสามารถที่จะชนะศรีสะเกษแต่ก็ไม่ได้ประมาท ว่าเพราะว่าทีมศรีสะเกษก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งดูจากนัดแรกแล้วก็ตัวผู้เล่นเขาก็มีตัวอันตรายเยอะอยู่แต่ก็ไม่ประมาทครับแต่ผมรับรองว่าเต็มที่ 100% ครับ
นอกจากการเตรียมพร้อมในเรื่องของแท็กติกเกมและจิตใจของเหล่านักเตะแข้งเทพไปแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคุณขจรเจียรวนนท์ประธานสโมสรของทีมพร้อมคณะผู้บริหารก็ได้จัดงานทำบุญสนามด้วยการนิมนต์พระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมงคลภายในสนามไทยญี่ปุ่นซึ่งเป็นสนามเหย้าของสโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อเรียกขวัญกำลังใจของทีมในการลงทำศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลรายการอื่นๆในฤดูกาล 2014 นี้ ก่อนที่ช่วงบ่ายวันเดียวกันคุณขจรเจียรวนนท์พร้อมด้วยนักฟุตบอลและทีมงานผู้ฝึกสอนก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพทีมเพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์สโมสรอีกด้วยค่ะ สำหรับแบงค็อกยูไนเต็ดประเดิมศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยการบุกไปแพ้อาร์มี่ยูไนเต็ด1-2 และล่าสุดก็ยังบุกไปแพ้จุดโทษระนอง FC 4-5 ตกรอบฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพอีกด้วย